มีล้อนะครับไม่ต้องยกครับผม
ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะคะนายธีรพัฒน์ทองเฟืองนางสาวชยุตาสรานชื่นค่ะ
นี่โชว์นวัตกรรมนะครับสำหรับนาหนองไผ่นะครับใช้ล้อเลื่อนนะครับผม ปรบมือให้ความคิดสร้างสรรค์ของนาหนองไผ่ด้วยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ
สำหรับป้ายเทศบาลตำบลนาหนองไผ่นะคะไม่น้อยหน้าตำบลอื่นเลยนะคะมีนวัตกรรมที่ ใหม่และแปลกแล้วก็สวยอลังการมากเลยค่ะ ผู้ชมนะคะสามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นป้ายคำขวัญค่ะป้ายที่1นะคะคำขวัญของ ประจำตำบลของเรานะคะตำบลนาหนองไผ่ค่ะป้ายที่1นายพลวิทย์ปรีภูลนางสาวสุวรรณาเนียมสูงเนิน ป้ายที่2นายณัฐภูมิแก้วสิงห์นางสาวสุดาวันเนียมสูงเนิน ป้ายที่3นายกฤษณะทองเฟื่องนางสาวขัตยะอิงเอนุ ป้ายที่4นายธนพัฒน์ศรีน้อยนางสาวนิชนันชันชัยภูมิ ป้ายที่5นายธนกรจันเทศนางสาวพรไพลินมนตรี ป้ายที่6นายอภิชาพานุรักษ์นางสาวมิตราหารันดา และสุดท้ายป้ายที่7ค่ะนายพลากรเอื้อรัตนโชคและนางสาวกฤชกรประทิเรศขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
โอ้โหสวยงามครับสวยหล่อ
งดงามมากเลยค่ะ
นะครับสำหรับ
ป้ายคำขวัญของตำบลนาหนองไผ่นะคะ
นาหนองไผ่ ครับดินแดนปลาไหลรสดี
มากมีข้าวหอมมะลิ
มากมีข้าวหอมมะลิหอมนะครับงามเพียบพร้อมวัฒนธรรม
วัฒนธรรม
เลิศล้ำเกษตรอินทรีย์และ
ผ้าไหมดีลายยกดอก
ผ้าไหมดีลายยกดอกโอ้โหคนถือสวยหล่อนะครับโอ้โห ดูนาหนองไผ่หรือนาหนองไผ่นะครับเทศบาลตำบล
ค่ะ โดยเพลงดนตรีนะคะที่ใช้ประกอบในการแสดงนี้นะคะชื่อชุดว่าเบิ่งฟ้อนออนซอนอีสาน ขอให้ทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ
ครับเบิงฟอนออนซอนอีสานนะครับเบิงฟอนออนซอนอีสานนะครับขอเสียงปรบมือการแสดงสุดนี้นะครับ
ไม่เห็นหัวเรา
ขอเสียงปรบมือให้กับเทศบาลนาหนองไผ่ได้ไหมครับ
ค่ะวันนี้ก็ร่วมด้วยดนตรีกลองยาวอีสานบรรเลงลายเพลงประยุกต์นั่นเองค่ะ เนื้อร้องเพลงทำนองนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการบวงสรวงบูชาพระแม่โพธิ์ศพ จะมีจังหวะช้าจังหวะเร็ว และประกอบกับบทร้องให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ
พี่น้องเอ๋ยฟังมาฟังเด้อค่ะหลานหลาหน่อยสิขับกอง
เรามีการแปรแถวด้วยนะคะไม่ธรรมดาเลย
เอาเสียงล้ำขมาหนองดนตรีเจ้าเขาห่วมน้ำอย่าแปรผันเด้อทุกท่านหลานหลาหน่อยสิขับกองเอาเสียงล้ำขมาหนองนอนพี่น้องที่ม่วนยินแท้แล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ว้าว ค่ะสำหรับการแปรแถวหรือการ movement ของเขานะคะ มีความน่าสนใจมากเลยค่ะ น่าติดตามมาก
ตกลงมาใจคน ฟ้าร้องตามฤดูกาลเห็นความเลี้ยงไหลเท่านาชื่นใจหวานตา บอกไป คนลิบย่อยลิบย่อผู้ดินตกตกเอาเขียวเจ้าหงต้องเงินกองเขียวอีแต่เกี่ยวทั้งทองสักกันอันสวัสดิ์อีสานวังทวงหัวใจเรือล้นฟังเสียงหางยินแค่เย็นบัวอีสานละลอยเสียงบน บุญพระบาที่งานกะทิเอาคุณพี่บุญมากคุณแนวงานปีใหม่พวกเราขอไหลแต่ที่ใจกระเสียบนยินแนวบุญสงกรานต์พวกเราขอไหลแต่ที่ใจกระเสียบนยินแนว
รอยยิ้มและความพร้อมเพรียงของนางรำนะคะ น่าจะมัดใจกรรมการได้แน่นอนค่ะ
สิบ
นะคะยังไม่จบ สวยงามมากเลยนะคะ รอยยิ้มหวานๆของนางรำทุกท่าน นางรำเราเสียงดีมากเลยค่ะ ว้าว
โอ้โห ถ้าไปแบบ สารวันถอยหลังนะครับ
Yes, what an amazing performance! เป็นการแสดงที่ amazing มากเลยนะคะ กลองยาวก็ไม่แพ้กันค่ะ วงกลองยาวอีสานประยุกต์จากสำเนียงศิลป์
ท่านมนัสคำบุญตานะครับ มาควบคุมขบวน นางรำกองยาวนะครับ
ค่ะสำหรับคันแรกนะคะ
นายกครูชุมพลบุรีนะครับ
สำหรับคันแรกนะคะ รถขบวนปราสาทตกแต่งด้วยเมล็ดข้าวหอมมะลินะคะ ซึ่งพญานาคที่ปรากฏอยู่บนขบวนในเบื้องหน้านี้นะคะ สื่อถึงพลังแห่งธรรมชาติ ความยิ่งใหญ่ความอุดมสมบูรณ์ และมีวาสนาค่ะ สำหรับเทพีของเรานะคะ นางสาวชนทิชามารสีหรือน้องแพรวา อายุ 17 ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสมุทรสาคร ตามมาด้วยคันที่ 2 ของเรานะคะ รถขบวนชีวิตจำลองวิถีชีวิตของชาวตำบลนาหนองไผ่ค่ะ โดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ ซึ่งก็จะประดับตกแต่งด้วย ข้องทองใส่ปลา ใส่ทองดักปลา เทียมวัวเทียมเกวียนกระท่อม และพร้อมด้วยหุ่นจำลองปลาไหลนะคะ เป็นอาหารรสเลิศของชาวชุมพลของเรานั่นเองค่ะ สำหรับต่อไปนะคะ ประเพณีสงกรานต์ ผู้ถือป้ายนะคะ นางสาวสิริการชัยคำพา มีพิธีส่งน้ำพระแล้วก็มีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ มีการก่อปราสาททราย ซึ่งเป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่มีมายาวนานแล้วนะคะ
โอ้นี่ไม่ธรรมดานะครับทรายไม่ล้มหรอกครับกองทรายเอามาแบกขนาดนี้ ไม่ธรรมดา อาสาดเลยลูกสาดเลยมันร้อนสาดเลยครับสาดเลยเออ
สาดน้ำได้เลยค่ะ
ขบวนแฟนซีเมาไม่ขับ
โอ
นะครับ
้
และต่อไปนะคะ ประเพณีแห่เทียนพรรษาผู้ถือป้ายนางสาวพิมชนกชาญเกต
โอ้นี่รดน้ำดำหัวครับผม เทียน
ซึ่งประเพณีแห่เทียนพรรษาของเรานะคะ เราก็จะมีการถวายธูปเทียนนะคะ ให้แก่พระสงฆ์ซึ่งถือว่าเป็นสิริมงคลมีความสว่างความรุ่งโรจน์ให้กับชีวิตของเรานั่นเองค่ะ
นักเรียนโรงเรียนไหนครับ มาจากโรงเรียนไหนครับลูก โรงเรียนบ้านกระเบื้อง ทิพนวดโอ้
โรงเรียนบ้านทิพย์ด้วยนะครับ
ท่านผอ.พัฒดล
พัฒดลเจริญสิริ
ครับผมท่านผอ.พัฒดล
และต่อมานะคะ ประเพณีลอยกระทงนั่นเองค่ะ ประเพณีลอยกระทงผู้ถือป้ายนะคะ นางสาวพิมรัตน์พลลาภค่ะ มีกระทงยักษ์มาด้วยนะคะ
โอ้สวยงามครับเป็นกระทงแฟนซีนะครับมีหลายสี นี่เป็นโรงเรียนบ้านกระเบื้องนะครับ
ประเพณีลอยกระทงนะคะ ก็มีขึ้นเพื่อขอขมานะคะ แล้วก็เพื่อสะเดาะเคราะห์ให้แก่ชีวิตเราด้วยค่ะ
นพมาศสวย แล้วก็มีน้องๆถือกระทงนะครับเป็น ผลิตจากวัสดุธรรมชาตินะครับมีคุณครูดูแล เด็กๆมานะครับ
ขบวนรณรงค์ของเรานะคะ ผู้ถือป้ายนางสาวประนัดดาเพชรต้อยนะคะ มาในนามของ ยาเสพติดแค่หลงผิดชีวิตวอดวาย
ครับต่อต้าน เราแล้วก็มีระวังไข้เลือดออกด้วย ครับ
ไม่ธรรมดาเลยนะคะ การออกกำลังกายไปด้วยเดินไปด้วย
โอ้ฮุลาฮุปนะครับ
โชว์หนึ่ง step ค่ะ โชว์หนึ่ง step
โอ้ฮุลาฮุปยักษ์เลยนะครับโอ้โหนี่เคล็ดลับหุ่นดี ของ แม่แม่ แถวแถวกระเบื้องนะครับแถวแถว นาหนองไผ่นะครับนี่ ก็เป็นเคล็ดลับ นะครับห่างไกลยาเสพต้องใส่นี่คุณแม่บอก นี่แหละ
เป็นการโชว์สเต็ปเล่นฮูลาฮูปไปด้วยเดินมาด้วยนะครับ
ไม่ธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดานะครับ
ไม่ธรรมดา
นะคะ
<laughs>
มีลายงูเหลือมด้วยนะครับ
มีลายงูเหลือม
โอ้ยเนาะ
ขบวนแฟนซีของเรานะคะ ผู้ถือป้ายนางสาวนิธิถาศรีเชียงราชค่ะ
โอ้นั่นเคล็ดลับหุ่นดีครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ จากโรงเรียนบ้านดูนาหนองไผ่ท่านผอ.วัฒนาสุชารีนะครับ นี่วันนี้ เป็นขบวนแฟนซีออกมีนานาชาติด้วยนะครับใส่ ชุด อันยองเกาหลี
อันนั้นนานาชาติจริงเลยเนี่ยคนนี้เนี่ยชุดสีเหลืองเนี่ย
ญี่ปุ่น
สีเหลืองสีม่วง
ทะลุออกมาจากวิชาอาเซียนนะครับผม